สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เอก มิวสิคคอมพาท่านผู้ชมมาทำบุญโลงศพนะครับมาทำบุญโลงศพที่มูลนิธินะครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ใกล้ๆองค์พระครับ เขาบอกว่าการทำบุญโลงศพนี่จะได้อานิสงส์แรงนะครับเพราะการที่เรามาทำบุญโลงศพบริจาคโลงศพเนี่ย เพื่อให้กับญาติผู้ยากไร้ครับท่านผู้ชมครับถ้ามีญาติพี่น้องของเรานะครับเจ็บป่วยก็ต้องใช้เงินรักษานะครับรักษาถ้าเกิดหายก็ดีไปครับถ้ารักษาแล้วไม่หายการใช้เงินในการรักษานานบางคนเงินที่เก็บไว้ตลอดชีวิตก็มาใช้รักษาตัวเองหรือรักษาญาติพี่น้องก็จะหมดไปก็จะเกิดความทุกข์ครับบางทีก็กู้หนี้ยืมสินก็มาเพื่อจะรักษาตัวเองถ้าเกิดเสียชีวิตแล้วก็ยังมาหนักใจและมีความทุกข์เกี่ยวกับการต้องหาโลงศพนะครับเพราะถ้าเกิดเสียชีวิตแล้วต้องเกี่ยวกับโลงศพนี้ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่า โลงศพทุกวันนี้ ราคาขั้นต่ำนี้ถ้าเกิดเราซื้อเองนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้อง ห้าหกพัน บาทนะครับ บางร้านหรือบางบางที่นะครับโลงศพนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับถ้าเกิดเราช่วย บริจาคโลงศพให้กับคนยากไร้เนี่ยมันจะเป็นอานิสงส์แรงกล้ามากเลยครับเพื่อช่วยให้เขาผ่อนคลายความทุกข์ในการจะต้องใช้เงินในการซื้อโลงศพนะครับในการทำบุญโลงศพทำยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูครับ ครับตอนนี้เรามาถึงมูลนิธิแล้วนะครับ มาทำบุญโลงศพนะครับที่มูลนิธิสุขศาลาอนุเคราะห์นครปฐมนะครับ อยู่ใกล้ๆองค์พระนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงมูลนิธิแล้วนะครับ ที่นี้เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวัน
อ๋อ
แต่ว่าเปิดแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ
เปิด แปดโมงครึ่ง สี่โมงครึ่งอ๋อ เปิดทุกวัน เปิดทุกวันเปิด แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง อันนี้เราต้องเตรียมตังเข้าอายุใช่ไหม
ใช่ ห้าสิบ ใส่ไปห้าสิบสี่
ห้าสิบห้า
ห้าสิบ เอาห้าสิบสี่ อ่า
พระนคร หลังจากเรา บริจาคทาง มูลนิธิเขาแล้วเราก็ต้องมาเตรียมเหรียญใส่ในโลงศพนะครับ ให้เท่ากับอายุตัวเองนะครับ
เกิน
เกินอายุตัวเอง แล้วก็ในมูลนิธิเขาก็จะมี คำอธิษฐานไว้นะครับ มาทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้มากกว่าอายุตัวเองนะครับสาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมมงคลชีวิตให้แก่ตัวข้าพเจ้าเนื่องด้วยวันนี้ข้าพเจ้า ขอเอ่ยชื่อตัวเองนะครับข้าพเจ้าสิบเอกชัยกันหาได้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญบริจาคให้แก่ศพผู้ยากไร้ศพไร้ญาติหากท่านหนึ่งท่านใดมานำโลงที่ข้าพเจ้าบริจาคไปใช้ข้าพเจ้าขอฝากโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์กรรมไม่ดีต่างๆที่จะมาเบียดเบียนตัวข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้นำกลับไป ทิ้งยังลมโลกด้วย โชคลาภที่ดีสิ่งไหนที่ดีข้าพเจ้าขอนำกลับมาและเมื่อข้าพเจ้าประสบโชคลาภที่ดีข้าพเจ้าจะมาร่วมทำบุญอุทิศสร้างบุญสร้างกุศล ให้กับท่านอีกในครั้งต่อไป สาธุสาธุ ครับจากนั้นก็เอา ใบอนุโมทนานะครับส่วน ส่วน มันจะมีอยู่สองส่วนครับสองสีสีชมพูกับสีเหลือง สีชมพูให้ติดกับโลงศพนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะมาดูธูปเทียนนะครับไหว้เทพเจ้านะครับต่างๆนะครับธูปธูปนี้เขาก็ใช้ประมาณมีทั้งหมดเก้าจุดนะครับแต่ละจุดธูปใช้ยี่สิบสามดอกนะครับมีอยู่เจ็ดจุดครับที่ใช้ธูปสามดอกแล้วก็จะมีอีกสองจุดใช้ธูปหนึ่งดอกนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาที่จุดแรกก่อนนะครับจุดที่หนึ่งก่อนนะครับ จุด ที่หนึ่งก็อยู่อยู่ด้านนอกนะครับ จุดแรกเราก็ใช้ ปักธูปสามดอกนะครับ แล้วต่อไปเราก็ไปจุดที่สองนะครับก็อีกสามดอกนะครับ แต่ละจุดก็จะมีการ เขียนป้ายไว้บอกนะครับ นี่ นี่มาจุดที่สามนะครับจุดละสามดอกสามดอกนะครับ ครับตอนนี้ก็มาจุดที่สี่นะครับ เราไหว้ พระอรหันต์นะครับจุดที่ห้า ไหว้จุดที่หกนะครับ ไหว้เจ้าที่ครับ จุดที่เจ็ดก็ไหว้ ข้อดอกเดียวนะครับ จุดที่แปดก็ ไหว้ดอกเดียวครับ ครับแล้วหลังจากเราไหว้อยู่ชั้นล่างเสร็จแล้วก็จะต้องขึ้นบนชั้นสองนะครับจะมีสองชั้นนะครับ เดี๋ยวไปไหว้ข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ขั้นสองก็จุดธูปธูปเหมือนกันนะครับ ยี่สิบสามดอกนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะจัดไว้ให้อยู่แล้วครับ เป็นมัดๆอยู่ครับ ครับอยู่ชั้นสองนี้ก็เราจะมาจุดแรกก่อนนะครับจุดเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
หา นางสายทองกันบัตรทุกโศกโรคภัยอันตรายหานางสาวอนุสารีกันหานายธนกรกันหาทั้งปวงข้าพเจ้าขอน้อมถึงผู้หาเด็กชายดิติพงศ์ปณิตนันท์นายเกรียงไกรปณิตนันท์ ขอเทพเจ้าเบื้องล่างและเทพเจ้าเบื้องล่างทั้งหมดได้โปรดปัดเป่าให้เวรกรรมและสัพพะเคราะห์ทั้งหมดจงหมดสิ้นไปด้วยเทอญสาธุ
ครับจุดแรกจุดที่หนึ่งเจ้าแม่กวนอิมก็ ปักธูปสามดอก ตอนนั้นก็จะไปจุดที่สองนะครับ นี่คือจุดที่สามครับ จุดที่สี่นะครับก็ปักธูปสามดอกนะครับ จุดที่ห้าเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ปักธูปสามดอกนะครับครับจุดนี้ก็จะมี จุดที่ห้านะครับ เทพเจ้าโชคลาภนะครับก็จะมีธูปจุดเสี่ยงเสี่ยงโชคลาภนะครับ ครับก็นี่คือจุดที่หกนะครับ
มีของมาฝากเนาะ
ครับจุดที่เจ็ดก็เป็น กุมารทองนะครับเกี่ยวกับโชคลาภนะครับ
กุมารชอบรถ
จุดที่แปดครับ ว่าฟ้าดินนะครับตูธรณีนะครับ แล้วก็จุดที่เก้าเหมือนกันครับ ไหว้ธูปหนึ่งดอกเหมือนกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ใบอนุโมทนาเนี่ยเขาบอกว่า จะเผาก็ได้หรือไม่เผาก็ได้นี่เราไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่มาทำ บุญโลงศพเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเผาครับเขาบอกว่าเผาแล้วก็ จะได้บุญกุศล ไปข้างหน้าครับ เราจะสอบถามยายดูว่าการเผากระดาษ ใบอนุโมทนานี่เป็น เผาดีหรือไม่เผาดีนะครับยาย ขอถามหน่อยไอไอใบเนี้ย เราต้องเผาใช่ไหม
ค่ะ
อ่าการการเผานี่มันเป็นยังไงครับ
อธิษฐานตรงป้ายตรงนั้นมันมีป้ายอธิษฐานน่ะให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ ครับ อ๋ออธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรครับ
ค่ะ อันนี้ป้ายอธิษฐาน
อ๋อ จุดสุดท้ายหลังจากเราทำบุญเสร็จนะครับเราก็ต้องมาเผาใบอนุโมทนานะครับ เพื่อจะให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับตามที่สอบถามยายเขาดูนะครับยายที่ประจำอยู่ที่นี่นะครับ
เจ้ากรรมนายเวรท่านหนึ่งท่านใดต้องการใช้โลงศพ ขอมารับตั้งแต่เวลานี้ ให้เกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวเพราะความไม่ดีต่างๆขอให้ ละลายหายไปพร้อมกับกระดาษแผ่น
จุดเผาใบอนุโมทนานะครับ หลังจากที่เราทำบุญหลวงศพเสร็จแล้วก็ มาเผาใบอนุโมทนาเพื่อจะให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับพามาทำบุญลงศพนะครับการทำบุญลงศพก็ได้ส่งแรงนะครับพอทำแล้วก็รู้สึกจิตใจมีความสุขนะครับการทำบุญที่บริจาคลงศพให้กับ ผู้ยากไร้นะครับถือว่าเป็นอานิสงส์ที่แรงมากนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะมา ทำบุญก็มาได้ที่มูลนิธินะครับที่จังหวัดนครปฐมใกล้ๆองค์พระนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ เป็นกำลังใจให้กับเอก มิวสิคคอมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ